สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมครับใน map ของ Anime Last Stand ครับ วันนี้ครับจะมารีวิวตัวละครนะครับของดราก้อนบอลตัวหนึ่งครับของ part 2เลยนะครับ ก็คือตัวละครที่ drop จากประตูนะครับ tier 6กับ tier 5นะครับก็คือตัวละครอย่างท็อปโปครับ เทพแห่งการทำลายล้างครับของดราก้อนบอลซูเปอร์เองครับก็วันนี้ครับขอบคุณน้องอภินันท์ครับน้องอภินันท์เองครับส่งรหัสเข้ามาครับให้รีวิวครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ น้องเขาได้ตัวละครเป็นตัว shiny เลยนะครับ นี่ตัวละคร shiny จะเป็นอย่างนี้ครับร่าง EVO เป็นไงกางเกงสีออกฟ้าชมพูครับถือว่าสวยเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้แล้วก็น้องเขาสุ่มได้ buff กริสครับแล้วก็เป็นนะครับธาตุนะครับธาตุมืดเลย นะครับตัวเนี้ยนะครับไม่มีสถานะอะไรเลยครับก็คือไม่มีแบบว่าพวกธาตุไฟ Perfect Shield หรือว่า ธาตุแสงใดๆทั้งสิ้นครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไป รีวิวกันครับก่อนอื่นนะครับก็น้องเขาได้อัพนะครับ skill T ไปแล้วครับก็คืออัพเป็นแบบ สาย critical เลยนะครับนี่ เป็นไงบ้างครับทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันในด่านกันเลยครับไป มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวในด่านของดราก้อนบอลเลยนะครับน้องๆ อ่ะมาครับน้องๆครับตอนนี้เราพร้อมแล้วครับสำหรับการอัปเดตครับอ่ะนะครับสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ครับจะมีตัวละครอย่างท็อปโปตัวนี้ครับ shiny นะครับตัวละครท็อปโปเองครับเป็นธาตุมืดครับมีค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่นะครับ 2.5K อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันเลย เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกัน อ่ะนะครับตัวละครท็อปโปเองครับค่าวาง 2.5 ครับ damage เริ่มต้นเลยนะครับสำหรับการอัพ skill T เต็มไปแล้วนะครับ damage เริ่มต้นครับจะอยู่ที่ครับ 2.24 ล้านนะครับ มีระยะอยู่ที่ 40.4 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 4.38 มาดูท่าโจมตี น้องเห็นท่าโจมตีไหม พี่ว่าโอเคนะ นี่เป็นการปล่อยลำแสง เดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวเราจะเริ่มละ นี่เห็นไหมครับ นี่ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับท่าโจมตีของท็อปโปเอง ปล่อยลำแสงครับทุกคนเดี๋ยวมาดู ใกล้ๆ นี่เห็นไหมครับ เท่ไหม เฮ้ยโอเคเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้อ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาอัพขั้นต่อไปกันเลยครับ อัพขั้นต่อไปของตัวละครอย่างท็อปโปเองนะครับก็นะครับจะอยู่ที่ 4.5K ครับอัพขั้นที่2ครับขั้นที่1แล้วกันนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นครับตัวละครตัวนี้ครับเริ่มต้นยังไม่ตีแอร์นะเดี๋ยวพี่จะขอวางตัวแอร์ไว้ข้างหลังก่อนนะครับ เพื่อกันไว้ก่อนนะ มาเดี๋ยวเรากันไว้ก่อนเป็นไงยังเป็นท่าการโจมตีเดิมครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 3.38 ล้านครับระยะอยู่ที่ 43 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 4.3 ครับ โอเคนะครับอ่ะมาครับเรามาอัพขั้นที่ 2 กัน อัพขั้นที่ 2 ครับ จะเพิ่มนะครับ passive เข้ามาครับ ก็คือมีสถานะตีติดกระดูกหักครับ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะครับ วงการโจมตี 46.9 ครับ damage อยู่ที่ 4.44 แล้วก็ cooldown ที่ 4.03 ยังเป็นท่าการโจมตีเดิมครับ อ่ะ เราไปแบบเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็เรามาอัพขั้นที่3นะครับ อัพขั้นที่ 3 ครับ damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 5.50 ครับ ระยะอยู่ที่ 50.1 cooldown อยู่ที่ 4.03 ครับ เป็นไง อ่ะ มา เรามาอัพขั้นต่อไปครับ อัพขั้นต่อไปจะมีครับท่าการโจมตีใหม่เรียกว่า Cyclone of Pride Cyclone of Pride นี่คือตัวไหนครับ อ่ะ เรามาดูท่าการโจมตีครับ วงเปลี่ยนเป็นแบบ full ครับ full AOE ครับทุกคน เฮ้ย แล้วก็เหมือนเป็นไซโคลนครับ หมุน ทั้งวงอะนะ ใครอยู่ในวงน่าจะโดนกันหมด เดี๋ยวพี่ดู ถูกครับ เฮ้ย เท่นะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ดูครับ เหมือนหมุนตัวนะ เฮ้ย โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ อ่ะ มาครับ เราไปอัพขั้นที่ 5 อัพขั้นที่ 5 ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 15.8 ครับ ล้านนะครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 58.2 cooldown ที่ 4.97 ยังเป็นแบบ Full AOE เหมือนเดิมครับ สถานะกระดูกหักนะครับ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่ 6 กัน อัพขั้นที่ 6 ครับ ยังเป็น Full AOE ครับ damage เพิ่มขึ้นเป็น 19.4 ล้านครับ วง 59.8 cooldown 4.97 ยังเป็นท่าการโจมตีเดิมครับ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นที่ 7 กันครับ อัพขั้นที่ 7 ครับ จะมีท่าการโจมตีเรียกว่า Prime Energy Beam ครับ น่าจะเป็นการปล่อยลำแสงนะพี่ว่า อ่ะ มาดูกัน อ๋อครับ เปลี่ยนท่าการโจมตีครับ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นแบบเส้นตรงครับแต่เป็นเส้นที่ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ครับ แล้วก็เป็นเหมือนการปล่อยลำแสงออกไปครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆแล้วกัน ว่าปล่อยลำแสง นี่ปล่อยลำแสงอย่างนี้ครับน้องๆเนี่ยใกล้ๆนะ นี่ปล่อยลำเฮ้ยสวยนะ เฮ้ยรอบนี้เอฟเฟกต์ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้เลย โอเค ตีเร็วเหมือนกันครับ damage 39 นะครับ 39 ล้านครับ วงการโจมตี 72.8 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 6.83 ครับ โอเคครับ อ่ะเรามาอัพขั้นที่ 8 กัน อัพขั้นที่ 8 ครับ ยังเป็นเหมือนเดิมครับ รูปแบบการโจมตีครับ damage จะอยู่ที่ 48.6 ล้านครับ วงการโจมตี 72.8 แล้วก็ cooldown ที่ 6.52 ใช้ได้ตัวเนี้ย อ่ะ มาเรามาอัพขั้นที่ 9 กัน อัพขั้นที่ 9 ครับ damage จะเพิ่มขึ้นครับ เป็น 59.2 ล้านครับ วงการโจมตีอยู่ที่ 72.8 แล้วก็ cooldown ที่ 6.21 เลย โอ้ใช้ได้นะ พี่ว่าตีเร็วครับมอนแทบจะออกไม่ได้เลย อ่ะมาครับเรามาอัพขั้นที่ 10 กัน อัพขั้นที่ 10 ครับ จะมีท่าการโจมตีใหม่ครับ ก็เรียกว่าท่า Energy of Destruction Energy of Destruction เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ค่าอัพถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ อ๋อ เป็นรูปแบบการโจมตีใหม่ครับ เป็นแบบ Circle AOE ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่าการโจมตีกันชัดๆกัน ไหนดูสิ นี่ครับ เป็นเหมือนเฮ้ยเหมือนโกโจนะ รวมพลังทั้งสองฝั่งครับ แล้วก็ปล่อยออกไปครับ นี่ เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ทุกคน ดูใกล้ๆ นี่ เฮ้ย ถือว่าโอเคครับ เฮ้ย ตีเร็วเหมือนกันนะน้องๆครับ damage 105 ล้านครับ แล้วก็ระยะอยู่ที่ 80.8 ครับ cooldown ที่ 9.32 ข้อเสียคือนี่แหละครับ ข้อเสียอยู่ที่แบบตีนานไปหน่อยนะครับ อ่ะ มาครับ เรามาอัพขั้นสุดท้ายครับ อัพขั้นสุดท้ายใช้เงินเยอะเหมือนกันตัวนี้ครับ อ่ะ มารูปแบบการโจมตีครับ ยังเป็นเหมือนเดิมครับ Circle AOE ครับ damage นะครับ ตันแล้วนะครับ อยู่ที่ 122 ล้านครับ วงการโจมตี 84.1 ครับ แล้วก็ cooldown ที่ 9.01 ครับ เฮ้ย ถือว่าโอเคนะครับ ตัวละครตัวนี้น้องๆ คิดว่าไงสำหรับพี่ใช้ได้เลยนะ นี่ เป็นไงบ้างครับน้องๆ ถือว่าโอเคไหมสำหรับพี่ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งพอตัวครับ แล้วก็ถึงจะตีช้าไปนิดนึงก็ถือว่าเป็นตัวสามารถเอามาร่วมวงดราก้อนบอลได้นะครับ แล้วก็น้องๆคิดเห็นยังไงบ้างกับตัวละครตัวนี้สำหรับผมแล้วนะครับ ไม่ต้องถามครับ ผมเป็นตัวละครที่เป็นตัวอวยอย่างดราก้อนบอลอยู่แล้วครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ขอขอบคุณน้องๆทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอขอบคุณ แล้วก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับทุกคน